ปลูกช่วงแล้งมันก็จะเป็นเดือนพู้นแหล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับ นี่พามาอัปเดต นี่ครับ ปลูกอ้อยข้ามแล้ง ลงปลูกวันที่สิบเอ็ดตุลาครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดตุลา
เจ้าก็ได้
สองอาทิตย์กว่าครับ
ตามแรงกับเมษาพุ่นตั่วเนาะ รอใครผมก็อยู่ นี่คือ
สองสัปดาห์เท่าใดหลัง ปลูกวันที่สิบเอ็ด ถ่ายคลิปมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดตุลา ขอนแก่นสามครับ พันอ้อย นี่ก็มาซ่อมพร้อม
อืม กล้ามาบวช
อันนี้ก้นซ่อมครับ
หน้า
ขูดหน้าดินออกพร้อมครับ ระบายอากาศ ให้ราก
ใหม่ว่ามันไทย
ซอยได้นิดหน่อยก็ซอยไปครับ
เนี่ย
เพราะเด็ดอ้อยเขาจะได้งาม
ไหนแล้วเจ้าของที่
นี่ครับ เป็นดินทรายนะครับ ดินทรายก็ถืกฝน แน่หน้าดินก็สิแข็งไว
อ้างไปอีก สองปี ปีก็บ่
นี่ครับ มีเวลาว่างก็มาเฮ็ด
เอาไปว่องผู้เก่า เอาอีกแล้ว
ใส่คาดนะครับ
มาว่า
ใส่คาด
เขาสิมาเฮ็ด
คาดหญ้าเรานี่แหละ คาดขูดหน้าร่อง
แต่ซุมื้อนี้ล่ะ
เพราะให้หน้าดินมัน นี่ครับ มีอากาศระบาย
เอ๋จับเดินปลา
รากเขาก็จะได้รับออกซิเจนเพิ่มเต็มที่ครับ เราเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ด
ถ้าเราปล่อยมันด้านไปเลยมันก็สิ เหลือง อากาศออกซิเจนบ่พอก็เหลืองครับ เราใส่ปุ๋ยดีปานใดก็ตาม นี่ครับกำลังขึ้นนะครับ
ไปหนึ่งงาน หาของไหนเลยงานหนึ่ง สิหาพวกวัดต้นไม้ วัดเอาต้นไม้พอ ตอนไปไถบ่ได้หา
ก็โอเคครับ
ตอนไปไถ วัดเต็มเลย ฮะ บอกว่าจะเป็นขอเราก่อนอยู่ขอถึงมันก่อน
ใส่ปุ๋ยพร้อมนะครับผม
ขอเราจะไปกัน ถามมันก่อน
ใส่ปุ๋ยแล้วก็คาด กวดหน้าดินพร้อม เฮ็ดให้จบทีเดียวเลยครับ เสร็จแล้ว อีกรอบต่อไปยังค่อยมา ฆ่าหญ้าครับ โอ้ ให้คำแนะนำแหน่เด้อครับ อันนี้ผมก็เฮ็ดปีแรกคือกัน ปลูกปีแรกครับ เฮ็ดเองตัดพันธุ์เอง บ่ทันได้มีความรู้อิหยัง เฮ็ดมั่วๆซั่วๆไปครับ ตามประสา พ่อแม่พี่น้องท่านใดมีคำแนะนำก็บอกกันได้นะครับ รับฟังครับผม รับฟังทุกคนเลยครับ ปีแรกก็ถือว่าพอใจครับ พอใจอยู่ครับ บ่เคยมีประสบการณ์ในการปลูกอ้อยมาก่อน เอาละครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน มื้อหน้ามีหยังอัปเดต เดี๋ยวสิมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ